rx7 มันมีมุม drift ของมันอยู่ครับ นี่คือการโค้งแบบกว้างๆครับ ให้ drift ทะแยงแบบนี้ครับ 45 องศาโดยประมาณนะมันก็จะเจอหลอดที่มันเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราทะแยงรถได้มันก็จะ drift ไม่เกินหลอดแดงนะครับ ต่อไปมาดูโค้งแคบแบบต่อเนื่องกันนะครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ คือเราต้องการออกโค้งเขียวเพื่อที่ว่ารถจะได้เร่งต่อนะครับ นี่ครับ เราทำแบบนี้ได้นะครับ คือแดงปริ่มๆ แล้วก็งัดคืนกลับมานะครับ เพื่อที่เราจะเลี้ยงเขียวต่อไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลยฮะ ยกตัวอย่างการกดปุ่มเลี้ยวนะครับ แบบนี้ครับ ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย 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 ขวา ขวา ทำไมผมต้องขวา เพราะว่ามันเป็นการเลี้ยงหลอด drift นะครับ เพื่อให้รถมันไปต่อเนื่องนั่นเอง ถ้ากลัวรถไถลเกินไปก็ให้กดเบรกมือย้ำช่วยได้นะครับ สักทีหนึ่งก็ได้นะครับ ระหว่างโค้งก็รถก็จะไม่ไหลออกไปครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นศูนย์ ECU มันสามารถขึ้นได้นะครับ แต้ม 2,000 ในซีซั่นนี้นะครับ สบายมาก ก็ลองไปเล่นดูนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ลองฝึกนะฮะ แล้วก็หน้าจูนที่ผมใช้ก็จะเป็น 23232 นะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือจัดหน้ารถให้พอดี แล้วก็ไม่ drift แดงทะลุหลอดมากเกินไป แล้วก็คืนล้อกลับมาให้ไวเพื่อที่เราจะเข้าโค้งออกเขียวๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ บางทีอาจจะทำติดบ้างช้าบ้างยังไงก็ค่อยๆฝึกนะครับ ผมเองก็กำลังฝึกเหมือนกัน เดี๋ยวเราฝึกไปพร้อมกันนะครับ ถ้าฝึกเสร็จแล้วก็อาจจะได้ประมาณนี้ ลองปรับใช้ดูนะครับ ผมแนะนำว่าดูหลาย ๆ เจ้าดูหลาย ๆ คนดูคนที่เก่ง ๆเขาเล่นนะครับ เราก็จะได้ไปฝึกตามเขาได้เนาะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการแนะนำจากผมในการ drift rx7 คร่าว ๆ แล้วกันนะครับ จะเก่งกว่านี้ต้องไปฝึกเพิ่มนะครับ ผมเองก็จะฝึกเพิ่มเหมือนกันเนาะไว้เจอกันนะครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ